ค่ะเมื่อวานเอาที่ใกล้ตัวกับเราที่สุดก่อนนะคะเมื่อวานนี้กบง.มีมติขึ้นแก๊ส LPG คือแก๊สถังอะที่เราทำกับข้าวเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เดือนละหนึ่งบาท ต่อกิโลกรัมเป็นเวลาสามเดือนแล้วจะเริ่มต้นกรกฎานี้นะคะเท่ากับว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
ฮะ
LPG จะขยับหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมจะทำให้ราคาก๊าซแก๊ส LPG ที่เป็นถังสิบห้ากิโลกรัมนะคะราคาจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทต่อถังจากนั้นสิงหาคมก็จะขยับขึ้นไปอีกสิบห้าบาท
ครับ
นะคะเป็นสามร้อยเก้าสิบสามบาทต่อถังและกันยายนก็จะขับขึ้นขยับขึ้นไปอีกสิบห้าบาทเป็นสี่ร้อยแปดบาทต่อถัง
ครับก็เป็นเป็นขั้นบันไดไปขึ้นกิโลละบาททีนี้เราไม่ได้ซื้อกิโลหนึ่งใช่ไหม
นะคะ เราซื้อเป็นถังอ่า
สิบห้ากิโลสิบห้ากิโลก็ขึ้นสิบห้าบาทเดือนละสิบห้าบาทเดือนละสิบห้าบาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นผลมาจากอะไรส่วนหนึ่งเนี่ยนะประเด็นหลักเลย กองทุนน้ำมันอย่างที่บอกกองทุนน้ำมันเขาจะมีกองทุนที่มาอุดหนุน LPG ด้วยนะครับเราใช้ LPG ถูกกันมาตั้งนานแล้วเป็นว่าตอนนี้มันถึงสถานการณ์ที่กองทุนน้ำมันเนี่ยมันมันตรึงไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
กองทุนน้ำมันตอนนี้เนี่ยนะครับขาดทุนติดลบไปแล้ว สุดจะ เก้าหมื่น กว่าล้านบาท
เกือบแสนแล้วค่ะ
เกือบแตะแสนแล้วนะครับเฉพาะในส่วนของ
ค่ะ
LPG เนี่ยนะครับแต่ไหนพูดเรื่องนี้แล้วก็ลงรายละเอียดเลยละกันนะฮะในส่วนของ LPG เนี่ย ติดลบไปแล้ว สามหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท
อ
ก็คือเงินืที่
ม
รัฐเนี่ยเอาเงินจากกองทุนเนี่ยมามาช่วย
ค่ะ
ช่วยคนใช้ก๊าซ LPG ให้ใช้ก๊าซในราคาถูกกว่าราคาที่มันเป็นจริง
ถ้าราคาจริงตอนนี้โดยที่ไม่ต้องมีเงินมาอุดหนุนเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ถังละสี่ร้อยหกสิบบาท
เท่าไหร่ มาถึงซื้อแบบปกติเลยรัฐบาลไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องฉันจ่ายเองได้เนี่ยสี่ร้อยหกสิบบาททุกวันนี้นะคะกองทุนน้ำมันอุดหนุนราคาแก๊ส
อ่า
LPG อยู่ สิบสามบาทแปดสิบหกสตางค์
โอ้
ต่อกิโลกรัม
ต่อกิโลกรัม
ต่อกิโลกรัมค่ะ
โอ้นี่นี่เพราะนี่คือสภาวะที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นภาวะที่ยากลำบากแต่มันเป็นความเป็นจริงที่ต้องต้องรับทราบกันนะอ่าส่วนใครจะยอมรับไม่ยอมรับไม่รู้เพราะว่าคือเวลาขึ้นแบบนี้เห็นใจหนึ่ง
ค่ะ
คนใช้ขอใช้กันทุกบ้านนะนะ
ค่ะ
แล้วก็คนค้าขายนะ ต้นทุนมันขึ้นไง
อืม
ต้นทุนขึ้นพอจะไปขึ้นราคา ลูกค้าผัดกะเพราผัดกะเพราก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะขายลำบากอีก
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะมันก็เป็นปัญหาแบบนี้แต่ต้องเรียนว่า เออคือเห็นหลายคนอ่ะธรรมดานี่ธรรมชาตินะพอของขึ้นเราก็ต้องบ่นกันอ่ะ
ใช่พอบ่นแล้วแล้วก็ตอนนี้หลายคนพยายามจะยื้อ
นะ อืม
แบบพ่อค้าแม่ค้าหลายคนพยายามจะยื้อนะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นราคาไป เอ่อลูกค้าจะลำบากนะคะหรืออาจจะขายได้น้อยลงแต่ว่าตอนนี้ยื้อยังไงเนี่ยมันก็เอาว่ากันตามตรงมันก็ยื้อลำบาก
อืม
อะไรอะไรมันก็ขึ้นไปหมด
อืม
ทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเนี่ยนะคะ